มาข้อที่ 76 ครับ ข้อนี้ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องของการประมาณค่าความไม่แน่นอนในการวัด uncertainty นะครับนะซึ่ง lab สอบเทียบต้องมีการประมาณ uncer นะครับนะทุกครั้งที่มีการสอบเทียบนะครับ ท่านใดเป็นผู้คำนวณ uncer ครับ ท่านใดได้รับมอบหมายคำนวณในเรื่องของความไม่แน่นอน
ก็ที่แต่ละสาขา
สาขาเนาะ ครับซึ่ง uncer ก็นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ แล้วก็เลือกใช้นะครับว่าจะใช้ของM3003 หรือใช้ของ UM นะครับนะหลักๆก็จะเป็นอะไรฮะคำนวณ uncer type A type B นะอันนี้อาจารย์คงไม่ต้อง อธิบายเนาะนะพวกเราก็น่าจะชำนาญอยู่แล้วนะครับ ความไม่แน่นอนในการวัดนะหรือ Error ที่มันแฝงอยู่ในกระบวนการสอบเทียบของเรา ทั้งมาจากการวัดซ้ำนะ Error type A และ มาจากแหล่งอื่นๆนะเช่นมาจากตัว Standard สอบเทียบมาจากค่า Resolution มาจากการควบคุมสภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับนะเอามา คำนวณนะครับ Type A ก็จะ ให้ระดับความเชื่อมั่นที่ 68%ส่วน B ก็จะมีทั้ง 95 มีทั้ง 100 นะครับ มีทั้ง 68 นะเราต้องนำ A กับ B มารวมกัน โดยจะต้องปรับ Type B ให้เป็น 68%เหมือน A ก่อนนะเพื่อที่จะรวมกันนะครับ ซึ่งการปรับเป็น 68%ก็จะมีตัว divisor ตัวหารนะครับเนาะปรับเสร็จแล้วนะครับ ก็นำ answer A กับ B มารวมกันนะครับ โดยการใช้ root sum square นะฮะ รวมมาแล้วนะครับก็จะได้ uncertainty ที่ระดับความเชื่อมั่น 68%นะแต่ในการรายงานผลเราต้องรายงานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 95%เนาะซึ่งการที่จะรายงานเป็น 95%นะเราต้องคูณด้วยค่า K factor นะครับค่า K โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ K มีค่าเท่ากับ 2 นะครับนะค่า K มีค่าเท่ากับ2นะครับนะ เรื่องของค่า K นะครับ coverage factor เนี่ยมันก็จะมีสูตรคำนวณอยู่นะฮะนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นได้เท่ากับ 2 ทั้งหมดนะครับนะ เอาค่าที่ได้ครับ UC ที่ได้ครับcombine UC ที่ได้ครับ combine uncertainty ที่ได้ครับ มาคูณด้วย 2 เพื่อปรับเป็น 95%นะฮะเป็น uncertainty ที่ระดับความเชื่อมั่น 95%นะครับอ๋อ นะความหมายของ 95%คืออะไรครับในพวกเราเป็นแบบสอบเทียบชำนาญเรื่องของ uncer
เอา
ทำไมต้องรายงานที่ 95%ครับ
นะ
ในให้นิยาม confidence level ที่ระดับความเชื่อมั่น 95%มันมีความหมายว่าอย่างไร
เดี๋ยวตอบสิ
เอาให้น้องดีกว่า
เอา
เทคนิคสอน
ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ไม่ต้องแย่งกัน
อาดารารัตน์ดารารัตน์อ่ะตอบแล้วเสียงดัง
อืม ตาอะไรตาทำ
พี่มงคลอยู่มานานอะ
โอ้มงคลอยู่เป็น10 ปีแล้ว
นะ มันมี นะมันมี1 1 sigma 68% 2 sigma 95% 3 sigma 99.73% และ6
คนนั้นด็อกเตอร์
sigma นะ 99.999998%
คิดเลย
นะ ไอ้3 sigma กับ6 sigma ครับมันถ้า3 sigma เนี่ยใช้กับยานยนต์6 sigma ใช้กับพวกอิเล็กทรอนิกส์นะเคยได้ยินชื่อนี้ไหมฮะ Six Sigma อะไรครับแต่ถ้าเป็น uncertainty ของการวัดนะสอบเทียบเนาะใช้อยู่ที่2 sigma 95% นะ confidence level ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% นะทำไม uncert ต้องรายงานที่ 95 ไหนอธิบายอาจารย์หน่อยว่ามันมีความหมายว่าอย่างไร
ถอดเสื้อก้มหน้าก้มตามคน
แลบสอบเทียบต้องตอบได้นะครับ
เอาเทศกิจ
ไง
เพราะแลบสอบเทียบ
ยังไง
เอา
เทศกิจยังไง
รายงาน uncert ทุกครั้งเนาะเราต้องรู้นะฮะเผื่อลูกค้าถามว่าทำไมต้องรายงาน 95 ด้วย
ก๊อปก็ได้ก๊อปก็ได้เออ
100 ได้ไหมนะครับ
ฮะแต่งรถมาเยอะ
ไหนตอบ อาจารย์ฟังหน่อย ข้อนี้ถึงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่ก็อยากจะรู้ว่าพวกเรามีความเข้าใจ uncert ขนาดไหนนะครับ
อาตาตอบก่อน
เอาสิจ้า
เอาตาตาก่อน
คนที่ uncert เนี่ย เราไม่รู้ แต่เราอยากรู้
น้องเขาอุตส่าห์หลบตานะครับพวกเราก็ยังสะกิดเขาอยู่นะ
ตอบเลย
เข้าใจอยู่แต่อธิบายไม่ได้
แลบสอบเทียบเนี่ยเราต้องคำนวณ uncert กับ ทุกอะไรฮะ ทุก field ในทุกเครื่องมือที่เราขอการรับรองเนาะซึ่ง uncert ตัวนี้ก็จะเป็นค่านะฮะค่า CMC ใช่ไหม Calibration Measurement
Relation and ใช่ไหมแค่
Capability ใช่ไหมนะ CMC ทำไมต้องรายงานที่ 95 ด้วย มันมีความหมายว่าอย่างไรไหนตอบให้อาจารย์
ไป5%
ชื่นใจหน่อย
ความไม่ถูกต้อง
พีเอ็มตอบสู้หน้าน้องๆสิเร็วๆเข้าทุกคนตอบเสียงดังๆเนี่ย
ไหนใครทำอยู่นะนี่ไฟฟ้าทำทุกวันเนี่ย
ไหนตอบมาหน่อยฮะ
ตอบเลย
ให้น้องๆ
แล้ว
ทำตาม schedule เขาบอกให้หนูรายงาน 95 หนูก็รายงาน 95
เอาของสวยงามเหมือนนะ
ต
อ๋อไหน
อบไม่ได้แต่ต้อง diff integrate โชว์ ลบกับความให้ดู
ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติว่าเราวัดแรงดันไฟ DC 100 โวลต์ มีค่า error สมมติว่า error เป็นศูนย์ มีค่า uncert บวกลบ5โวลต์ก็ได้ ที่เรารายงาน 95% หมายความว่าเรามีความมั่นใจในผลการวัดของเราว่า ถ้าวัด100ครั้งเนี่ยค่าที่ได้จะต้องอยู่ในบวกลบ5โวลต์ 95 ครั้ง ครับ
ถูกต้องครับนี่เลยครับความหมายนั่นคือ ในการวัด 100 สมมติคุณมีค่า error บวกลบ 0.5 นะ
ครับ
ในการวัด 100 ครั้งของคุณนะครับ uncert ที่คุณได้ error ที่คุณได้ครับ จะมีค่าบวกลบไม่เกิน 0.5 ถึง 95 ครั้ง มีแค่ 5 ครั้งเท่านั้นครับ ที่อาจจะมากกว่า 0.5 เหมือนคุณซื้อของอะนะ คุณซื้อของร้านผมเลย 100 ชิ้นนะ คุณได้ของดีอย่างน้อย 95 ชิ้น อีกที่เหลือ 5 ชิ้นอาจจะเป็นของเสียที่ปนไป กับอีกบริษัทหนึ่งครับ 68% คุณซื้อของร้านผมเลย 100 ชิ้น โอกาสได้ของดี เต็มที่เลยครับ 68 ชิ้นที่เหลือไปเสี่ยงเอานะครับ นี่คือความหมายของมันนะ ดังนั้น นั่นคือนะ ความแม่นยำของคุณคือ ทุกการวัดใดๆในโลกนี้ เราจะไม่ทราบค่าจริงที่ว่า true value มันจะไม่มีค่าจริงที่ได้จากการวัด ทุกการวัดมันจะมี error นะ มี uncertainty ที่เป็นแฝงอยู่จากการวัดซ้ำจากปัจจัยต่างๆเนาะ ไอ้ค่าเนี้ยที่มันแฝงอยู่นะครับ มันจะมีค่าบวกลบไม่เกิน 0.5 อย่างที่คุณบอกเมื่อกี้เนาะ นะ 95 ครั้งเลย คุณมั่นใจได้เลยครับว่า error ที่ได้ครับไม่เกินบวกลบ 0.5 แน่นอน มีแค่ 5 ครั้งเท่านั้นที่อาจจะโตกว่า 0.5 นะครับ นี่คือความหมายของ uncertainty นะครับ ค่าความไม่แน่นอนที่มันมีการเบี่ยงตัวจะไม่เกินค่าเนี้ยที่เราได้เนี่ยนะครับ ถึง 95 ครั้งนะครับ นะ ดังนั้นเกิดลูกค้าถามนะครับ หรือ auditor ถาม อย่าตอบว่าหนูคำนวณตามคำสั่งนะฮะไม่ได้เนาะ เราต้องรู้นะครับนะ อาจารย์มีนิยามให้นิดนึงนะครับถ่ายไว้ก็ได้เนาะเผื่อบางท่าน อาจจะฟังไม่ทันนะฮะ แป๊บนึงนะ ตั้งกล้องเดี๋ยวเพิ่งตั้งกล้องนะอาจารย์ถามก่อนนะ เดี๋ยวนะไปสอนก็นี่ตีความ นี่ครับตรงนี้นะฮะ มีการสอบเทียบโวลต์มิเตอร์นะครับที่จุด2โวลต์มี uncer อยู่ที่บวกลบ6มิลลิโวลต์นะฮะที่ระดับความเชื่อมั่น 95% นะหมายความว่าหากทำการวัดโดยเครื่องวัดตัวนี้ติดต่อกัน100 ครั้งเชื่อมั่นได้ว่า uncertainty ของการวัดอยู่ภายในบวกลบ6มิลลิโวลต์ถึง 95 ครั้งนะและมีอยู่ 5 ครั้งใน 100 ครั้งนะฮะของการวัดที่ uncertainty จะมากกว่าบวกลบ6มิลลิโวลต์นะครับ เนาะค่าความแน่นอนของการวัดเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีการสอบเทียบนะหรือทุกครั้งที่มีการวัดเพราะไม่มีการวัดใดที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับอย่างที่บอกเนี่ยนิยามมันแค่นี้เองอย่างที่คุณบอกเมื่อกี้แหละนะครับ นี่คือความหมายของระดับความเชื่อมั่นที่ 95% นะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ